เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Ozonee นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ เราเล่นเกม Among Us นะครับ เป็นเกมที่ดังเมื่อก่อนนะ ดังมากเมื่อก่อน ดังมากๆนะ เรามาเริ่มกันเลยครับผม crewmate โอเค โอเค เป็น crewmate ธรรมดานะครับ โอเคเล่นเลย หมูเดินไวนะในห้องเนี้ย เรามีอะไรบ้าง มี admin storage communication และ shield นะครับ นี่ทำ quest ทำ task สรุปมันเรียก quest หรือเรียก task นี่เป็นไง การรูดบัตรที่ smooth เติมน้ำมันก่อน ชึบ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอ๊ยอ้าวมีคนตายเมื่อกี้ผมอยู่กับสีดำนะครับ ผมก็จะบอกไปว่าผมอยู่กับสีดำใช่ไหมสีดำ ใช่นะครับ เขาบอกสีดำบอกว่าเขามีอะไรนะ เขามีขยะนะครับ ผมก็เลยบอกว่าสีดำมันจะปลอดภัย <coughs> สีเทาเหรอ ผมบอก skip แล้วกันนะ ผมไม่รู้นะ สรุปใคร สีเทาไม่ นั่นไง นั่นไงเดี๋ยวผมมาดูสีดำทำท้าขยะก่อนนะครับ โอเค สีนี้ปลอดภัยนะครับ สีอะไรไม่รู้ สีแดงเหมือนผม สีดำโอเค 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 อยู่ได้ อยู่ได้ ผมอยู่กับคนเนี้ยดีกว่า สีดำ เขาตัดไฟอะ <sighs> เข้ามาแล้ว โอเค jump scare อะไรอะ ไม่เป็นไร Imposter Imposter โอ้ย เป็นโควิด <coughs> Tracker อ๋อ เราแท็กใครก็ได้ใช่ไหม ไว้ตอนสงสัยใคร แท็ก ผม แท็กยังไงแท็กมัน ดูทางก่อน โอ้ย ทางนี้ยากมาก โอ้ย เออไม่ กากเว้ย เออไม่เป็นไรเขาทำกันแหละ ทำไมอ่ะ บอกสงสัย เอ้า อะไรอ่ะผมทำ task อยู่นะ โอ้ I'm doing task โอ้ย อย่ามั่วดิ เออไหนๆก็โหวตมาแล้วเอาโหวตตัวเองเลยเอา เราเชื่อกันง่าย Imposter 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 Yes แปลงร่างนี้แหละ แปลงแค่โอเค โอเค ลงท่อดีกว่าลงท่อลงท่อลงท่อ โอเค ถามว่าที่ไหน He was checking on black ผมว่า เราโหวตสีขาวด้วย โอเค เอาแล้วสีขาวโหวตตัวเอง ก็ไม่ใจ แปลงร่าง โอเค โอเค Did you see any อะไรวะ any people หรือเปล่า ไม่รู้ อังกฤษผมไม่เก่งนะครับ ไม่แน่ใจ Skibidi is imposter อะไรอ่ะ นี่นะ สีฟ้านะครับ น่าจะใช่ สีฟ้า ผมชนะแล้ว yes ตัดไฟ <sighs> ชนะแล้ว รอบนี้จะเป็นอะไร รอบนี้จะเป็น <sighs> Oh no Engineer ไปแล้ว ไปแล้ว ผมดู quest ก่อน มีอะไรบ้าง ออฟฟิศ ในออฟฟิศ ลงไปชั้นล่าง อ่ะ สีขาว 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 ไม่ ไม่ โอ้โห บอกเลย in office เออ ไม่มีใครบ่นผม ดูนี่ก่อน ยังไม่ต้องทำละ ปล่อยให้เขาทำ นี่หล่อซะด้วย สีขาว สีขาว ไม่เอา ไม่เอา อ้าว ผมแพ้เหรอ โอ้โห โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้า ผมจะมาเล่นอะไรอีก หรือมี challenge อะไรนะครับ ก็จะมาบอกกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ